วังตาปีขอกราบสวัสดีท่านนักลงทุนที่ชื่นชอบในเกมกีฬาทุกท่านครับ วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ทีเด็ดทรรศนะฟุตบอลในศึกสเปน พรีเมียร์ ลาลีก้าระหว่างเจ้าบ้านทีมเซบีญ่าพบกับทีมเยือนอย่าง Barcelona จะลงแข่งขันกันในเวลาตีสามสามสิบนาทีโดยประมาณของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง สองห้าหกสี่ ที่สนามรามอสซานเชสปิควนเมืองเซบีญ่าประเทศสเปน ซึ่งตอนนี้ทีมเซบีญ่าอยู่ในลำดับที่สองของตารางฟุตบอลสเปน พรีเมียร์ ลาลีก้าและทีม Barcelona อยู่ในลำดับที่แปดของตาราง โดยฝั่งเจ้าบ้านทีมเซบีญ่านำโดยคูเลนโลเปเตกี้ผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือเซบีญ่ามาเจอค่า สี่ สาม สาม แต่คาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นหลักอย่าง สี่ สาม สาม ในนัดนี้ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างยาซีนบูนู คาริมเลกิก ดิเอโก คาร์ลอส ชูนกุนเด ลุสวิก ออกัสตินสัน โยอัน คอดัน โมเรโน เฟอร์นันโด อีวาน ลาคิติส ลูคัส โอคัมโปส ลาฟา เมีย และอเลฮันโดร โกเมส และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่าง Barcelona นำโดยชาบี้ผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือบาร์ซ่าเองต้องเจอค่า สี่ สอง สาม หนึ่ง และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง สาม สาม หนึ่ง สาม ในนัดนี้ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่าง มาร์คอันเดร เทสเตเกน โรอัน อาลาอูโค เอริก กาซิอา เคลมอง เลงเลต จอร์ดี้ อันบา เซคิโอ บุสเกต เฟรงกี้ เดยอง กาวี อัปเรส ซามัด เอสซานซูลี เฟอร์ราน จุนเกอร์ และเฟลิเป้ คูตินโย ผลงานหกนัดหลังสุดของเซบีญ่าช่างน่าสนใจจริงนะครับ โดยไปเยือนสโมสรคอร์โดบาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาเรอันชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์พ่ายกับอาร์บีซันบวกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะไปอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเจอกับแอตเลติกบิลบาโอเสมอกับอันรักในเวลา เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะจุดโทษไปหกประตูต่อห้าสุดท้ายแอตเลติโกมาดริดมาเยือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วเรามาดูผลงานหกนัดหลังสุดของ Barcelona กันนะครับช่วงนี้ลุ่มๆดอนๆเมื่อไปเยือนบียาเรอันชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งพ่ายกับเรอัลเบติสด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์พ่ายกับไบเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เสมอกับโอซาซูน่าด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีกับโบคาจูเนียร์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งพ่ายจุดโทษไปสี่ประตูต่อสองและสุดท้ายชนะเอลเซ่ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับและสิ่งสำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่หกนัดหลังสุดเซบีญ่าชนะไปหนึ่งนัดด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกัน สอง นัดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ Barcelona ชนะไปทั้งหมด สาม ครั้งด้วยสกอร์ใส่ประตูต่อ ศูนย์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และสุดท้าย สาม ประตูต่อ ศูนย์ ในวันที่ สี่ เดือน สาม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของทุกๆสื่อและสิ่งที่ทีมงานวังตาปีรวบรวมให้นักลงทุนเหมือนเช่นเคยครับ คือการนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้จากเว็บไซต์ที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด union dot com หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เพื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วสำหรับรายการนี้ทีเด็ดทรรศนะทีมงานวังตาปีขอเทใจเชียร์ทีม Barcelona ครับ สุดท้าย ก่อนจากกันไปขอเชิญท่านนักลงทุนร่วมสนุกกับเราได้ที่ แอท แปดแปด union ศูนย์สอง ครับ หากท่านที่ชอบฝากกดไลค์หากว่าใช่ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานวังตาปีด้วยนะครับนุกกันในคุณ